เป็นไรหรือเปล่าครับ
<laughs> อ๋อไม่ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีกระดุมมันหลุดนะครับผมก็เลยจอดรถติดกระดุมนิดหน่อย
จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอตรวจค้นรถคุณหน่อย
พี่ผู้ชายคนนี้มียาเสพติดอยู่ที่เสื้อด้านในค่ะ พี่ตำรวจลองตรวจดูสิคะ
เอ้ยนี่แกพูดอย่างนี้ได้ไงวะฮะเป็นเด็กเป็นเล็กหัดโกหกเหรอคุณตำรวจครับอย่าไปเชื่อนะครับเด็กพวกนี้มันก็พูดไปงั้นแหละครับ
งั้นผมขอค้นตัวคุณหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วย หนูเจ็บตรงไหนไหม
หนูไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
งั้นพี่ถามหนูหน่อย หนูรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายคนนั้นมีสิ่งผิดกฎหมายซ่อนอยู่ในเสื้อ เล่ามาเถอะนา ถ้าผู้ชายคนนั้นผิดจริง พี่จะได้เอาผิดเขา แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ผิด หนูรู้ใช่ไหมว่าการทำแบบนั้นมันไม่ถูก
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมึงเอาของนี่ไปขายด้วย แล้วถ้ามึงขายไม่หมดเนี่ยมึงเจอกูแน่
พี่ดีม พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ท่าทางดูเครียดเครียด แล้วคนเมื่อกี้คือใครเหรอ เขามาหาพี่ทำไม
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ เพื่อนพี่เองแล้วนี่หนูจะออกไปเล่นที่ไหนเนี่ย
หนูจะไปเล่นบ้านทอฝันค่ะ
เออ เดี๋ยวพี่มีธุระพอดีเลยอะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ หนูอย่ากลับเย็นมากล่ะ
ค่ะ
ดีมากคนเก่งของพี่ เดี๋ยวขากลับพี่ซื้อขนมมาฝากนะ พี่ไปก่อนนะ
บ้าเฮ้ย กูบอกให้มึงเอาของไปขายแล้วมึงไปเล่นเองทำไมวะ
ผมขอโทษนะครับพี่เบ เดี๋ยวคราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
เอาเป็นว่ามึงหาเงินค่าของมาคืนกูเข้าใจไหมแล้วถ้ามึงยังหาไม่ได้เนี่ยเตรียมตัวตายได้เลย
พี่ดีม พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาต้องทำร้ายพี่ด้วย
เปล่าหรอกจ้ะ พอดีว่าเราหยอกเล่นกันนิดหน่อยอ่ะ
ทำไมเพื่อนพี่เล่นแรงจัง
อ๋อไม่มีอะไรหรอก เราเล่นกันแบบนี้ประจำ มันไม่มีอะไรหรอกชีต้า
เออ แล้วพี่เป็นอะไร ทำไมพี่ดูเหนื่อยๆจัง
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ พี่นอนดึกไปหน่อยอ่ะเมื่อคืน
เออ พี่ก็อย่านอนดึกมากนะ หนูเป็นห่วง หนูรักพี่นะ
จ้ะ พี่ก็รักหนูนะ
พี่ดีม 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 พี่เป็นอะไร ใครทำอะไรพี่
ชีต้า พี่ขอโทษนะ พี่ไม่น่าทำแบบนี้เลย
พี่ดีม พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไร
พี่ เอ่อ พี่
พี่อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ เดี๋ยวหนูไปโทรเรียกรถพยาบาลก่อน
มันไม่มีประโยชน์หรอกชีต้า พี่คงเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เก็บนาฬิกาเรือนนี้ไว้นะ มันคือตัวแทนของพี่ พี่ขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ จากนี้ไป ชีต้าก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ พี่รักชีต้านะ
พี่ดีม พี่ดีม พี่ดีมอย่าทิ้งหนูไปสิ พี่ดีม พี่ดีมอย่าทิ้งหนูไป พี่ดีม พี่ดีม พี่ดีมตื่นสิ พี่ดีม พี่ดีม พี่ดีมตื่นสิ พี่ดีม พี่ดีมอย่าทิ้งหนูไป พี่ดีม
พี่เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูทำใจได้แล้ว
อ่ะ นี่นามบัตรพี่ ถ้าหนูเจอผู้ชายคนนั้นเมื่อไหร่ หนูโทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะเอาผู้ชายคนนั้นเข้าคุกให้ได้
ป่านนี้พี่ดีมจะเป็นยังไงบ้างนะ พี่ดีม หนูคิดถึงพี่ดีมมากๆเลยนะ ทำไมพี่ดีมต้องทิ้งหนูไปด้วย หนูคิดถึงพี่ดีมมากๆเลยนะ พี่ดีม พี่ดีม พี่อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ นี่เราคิดถึงพี่ดีมมากถึงขนาดคิดไปเองเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย นาฬิกาพี่ดีมเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพัง นี่บ้านใครเนี่ย
โห ไม่คิดว่าจะได้เงินเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย สงสัยจะต้องหาเหยื่อเพิ่มซะแล้ว เอ๊ะ พรุ่งนี้จะไปหลอกใครดีวะ ไอ้ก๊อฟดี หรือว่าจะเป็นผู้หญิงดี <laughs>
ฮัลโหลค่ะ พี่ตำรวจ หนูเจอบ้านพี่ผู้ชายคนนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ข้างๆบ้านพี่เขาค่ะ
ฮะ หนูว่าอะไรนะ
หนูบอกว่าหนูยืนอยู่หน้าบ้านคนที่เขามียาเสพติดค่ะ
หนูใจเย็นๆก่อนนะ หนูรอพี่อยู่ตรงนั้นก่อน ตอนนี้ บ้านคนร้ายอยู่ที่ไหน
บ้านหลังนี้อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบค่ะ ซอยสามโคก
โอเค หนูรอพี่ตรงนั้นก่อนนะ แล้ว อย่าเข้าไปเด็ดขาด มันอันตราย เข้าใจไหม
ค่ะ
จ้า ไป หนูยังไม่ได้เข้าไปใช่ไหม
เออ อันที่จริงแล้วก่อนที่หนูจะโทรหาพี่ตำรวจ หนูเข้าไปแล้วรอบนึงค่ะ แล้วก็กลับออกมาโทรหาพี่
โธ่ แทนที่หนูจะโทรบอกพวกพี่ก่อน มันอันตรายนะรู้ไหม คือหนูโดนจับได้ขึ้นมาจะทำไง
หนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร จ้า เตรียมตัวเข้าจับกลุ่ม ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ หนูขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
หนูไม่ต้องเข้าไปหรอก มันอันตราย รอพี่อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพวกพี่ก็ออกมาแล้ว
ใช้ได้เลยไหม
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ของกลางชัดขนาดนี้เนี่ย คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วมั้ง จ่า จับมัน
เฮ้ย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 ไปปล่อยนะเว้ยเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดไป
ไม่ได้ทำอะไรผิดงั้นเหรอ แล้วนั่นอะไร จ่า เอาตัวมันไป
เฮ้ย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 ผมมีตังค์นะอยากได้เท่าไหร่บอกได้นะเว้ยเฮ้ยปล่อยผม เฮ้ยปล่อย เฮ้ย ไป
คนร้ายถูกจับไปแล้วแหละ หวังว่าวิญญาณของพี่ชายหนูจะไปสู่สุคตินะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ มันเป็นหน้าที่ของพวกพี่อยู่แล้ว แต่คราวหน้าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ต้องโทรแจ้งตำรวจก่อนนะ อย่าทำแบบนี้อีก
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ หนูขอโทษอีกครั้งด้วยนะคะ
เข้าใจก็ดีแล้วแหละ เออ พี่ขอถามอะไรหนูสักอย่างได้ไหม หนูรู้ได้ยังไงว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนร้าย
อ๋อ พอดีหนูได้รับความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากของบางอย่างนะคะ
โอเค งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคนเก่ง
ขอบคุณมากนะคะพี่ดีม ต่อจากนี้พี่ก็พักผ่อนได้เต็มที่แล้วนะ หนูแก้แค้นให้พี่สำเร็จแล้ว ตอนนี้คนร้ายถูกตำรวจจับเข้าคุกไปแล้วนะ นี่นาฬิกาของพี่นะ หนูเอามาคืน ขอบคุณสำหรับที่พี่ช่วยเหลือหนูนะ
พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอ ชีต้าน้องรัก